ใครนะครับที่เคยมีปัญหาเรื่องเครียดนะครับ และเป็นแพนิคเลยนะครับ มาฟังผู้หญิงคนนี้ครับ
นันนะคะ นันเคยมีปัญหาเมื่อก่อนเนี้ยก็เคยทำธุรกิจแล้วก็เกิดมีเหมือนล้มอะพูดง่ายๆเนาะแล้วก็ทำให้เราเครียดสะสม เหมือนเราจะกินกินกินเยอะมากอะแต่นอนไม่หลับ คือเรามีปัญหาเรื่องการนอนจนหมอบอกว่าเราอะ อาการเนี้ย ระบบรวน แล้วเราก็สะสมมาอย่างเงี้ยนานมากเลยจนวันหนึ่งหมอบอกว่าเราเป็น panic แต่นันสามารถอยู่กับมันได้ค่ะ
แล้วตอนนั้นแม่นันหาทางออกยังไงครับ
อ๋อตอนนั้นนะคะพอเราเครียดใช่ไหมเราก็กินเยอะเลยอันนี้คือข้อเนี้ยผิดแน่นอน เพราะว่ากินเยอะน้ำหนักขึ้นค่ะ
แล้วปัจจุบันนะครับทำอย่างไรครับ ถึงดูแบบสวยขึ้นดูเด็กขึ้นดูอ่อนกว่าวัยครับแม่นัน
วันหนึ่งนันได้รู้จักกับ Feelgreat ค่ะ Feelgreat มีแค่สินค้าแค่2ตัวคุณเชื่อไหมว่ามันสามารถเปลี่ยนนันได้อะ จากคนที่Panic เนี่ยมันจะมีปัญหาเกี่ยวกับบทวิตกกังวลเอาพูดง่ายๆ ตัว Feelgreat ตัวแรกเลยค่ะ มาเต้ช่วยคุณได้แน่นอนทำให้คลายกังวลเรา อีกตัวหนึ่งก็ ตัวสำหรับ ลดน้ำหนัก เพราะนันมีปัญหาเรื่องลดน้ำหนักด้วย คือกินเยอะอะกลัวโทรมก็เลยกินเยอะ หลังจากที่นันกินสินค้าแค่2ตัวคุณเชื่อไหมว่านันสามารถดูแล panic ได้อย่างสบายๆเลย และนันก็เป็นตัวของนันอย่างนี้เองแหละค่ะ
โอเค แล้วถ้าใครนะครับ อยากสุขภาพดีครับ ดูเด็กดูอ่อนวัยแบบแม่นันนะครับ สอบถามมิ้งมาได้เลยนะครับ inbox มาก็ได้นะครับ บ๊ายบาย
จ้ะบ๊ายบายขอบคุณค่ะ
ครับ